เบอร์นาร์ด ลอเรนซ์ เมดอฟเกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน ปี 1938 นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเติบโตขึ้นมาเป็นอย่างดี ด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยฮอฟตรา หลังจากเรียนจบไม่นาน เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทโบรกเกอร์ของเขาเองขึ้น พร้อมกับเงินลงทุนจากทางภรรยาและบรรดาญาติ เป็นบริษัทเพื่อการลงทุนที่มีชื่อว่า Bernard L. Madoff Investment Security และเริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นผู้ริเริ่มพัฒนาระบบซื้อขายแบบไม่ใช้กระดาษขึ้นเป็นคนแรกๆในตลาด ด้วยหน้าที่การงานในสายการเงินที่ก้าวหน้าอย่างมั่นคง เมดอฟสามารถก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการของบริษัท NASDAQ ได้ ซึ่งบริษัทแห่งนี้เป็นเจ้าของตลาดหุ้น NASDAQ ซึ่งปัจจุบันเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่รวมสุดยอดหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำของโลกเอาไว้ เขาได้รับเสนอชื่อให้เป็นประธานกรรมการถึง 3 สมัย และนอกจากนี้เมดอฟก็เคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสำนักงานกลต.ของสหรัฐอเมริกาหรือ SEC อีกด้วย แต่ทว่าเส้นทางชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองของเมดอฟกลับแฝงไปด้วยเบื้องหลังอันดำมืดจากการเป็นตัวตั้งตัวตี จัดตั้งกองทุนเถื่อนที่ใช้หลักการ Ponzi Scheme ลวงเงินจากนักลงทุนด้วยผลตอบแทนที่สูงมโหฬารหลอกให้พวกเขานำเงินก้อนใหญ่มาลงทุน และนำเงินลงทุนก้อนใหม่ไปจ่ายต่อให้กับนักลงทุนคนก่อนหน้าเป็นทอดๆ ทุกเรื่องราวของการฉ้อโกงอันยิ่งใหญ่ ย่อมมีจุดเริ่มต้นเล็กๆที่น่าติดตามเสมอ Salmon Podcast และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ คนลวงโลก ดำเนินรายการโดยผมแกปโบศิระสิมมี ตอนที่ 2 เบอร์นี เมดอฟ ผู้บริหาร NASDAQ สู่อาชญากรหลอกลงทุน อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น เบอร์นาร์ดหรือที่รู้จักกันในวงกว้างในชื่อเบอร์นี เมดอฟ เริ่มต้นอาชีพสายการเงินของเขาโดยการก่อตั้งบริษัทโบรกเกอร์เล็กๆของตัวเขาขึ้นในปี 1960 หน้าที่ของโบรกเกอร์คือเป็นตัวแทนในการนำคำสั่งซื้อและคำสั่งขายของนักลงทุนสองฝ่ายมา matching กันให้ได้ โดยเก็บค่าธรรมเนียมจากการให้บริการเมื่อธุรกรรมซื้อขายนั้นเสร็จสมบูรณ์ ต้องเล่าก่อนว่าในสภาพแวดล้อมการทำงานในยุคสมัยนั้น คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตยังไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ธุรกรรมต่างๆต้องดำเนินการผ่านกระดาษทั้งหมด การซื้อหุ้นในสมัยนั้นมีหลักการตามเหตุการณ์สมมุตินี้ ฮัลโหลเบอร์นี่ ผมโจเองนะ ผมอยากได้หุ้น KO ของโคคาโคล่าสัก 10,000 หุ้น <laughs> หาให้ผมหน่อยนะ ขอที่ราคาประมาณ 50 เหรียญก็แล้วกัน ได้เลยโจ เดี๋ยวผมหาให้ โอเคครับ จากนั้นเองโบรกเกอร์จะติดต่อไปทางพนักงานของโบรกเกอร์ที่ประจำอยู่ณตลาดหลักทรัพย์ ให้ไปดูราคาที่กระดาน และเขียนคำสั่งซื้อของโจ เพื่อหารายการขายหุ้นที่พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า หรือถ้าหากโบรกเกอร์มีขนาดใหญ่พอ ก็อาจไม่ต้องโทรไปที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ ขอแค่ติดต่อลูกค้าที่มีหุ้นนั้น และวอนขอให้เขาขายหุ้นในราคาที่โจต้องการให้ เหมือนกับเป็นการชนออเดอร์ระหว่างกัน ฮัลโหลโจ ผมได้หุ้น KO มาแล้วนะ แต่โชคดีมากเลย ผมได้มันมาในราคา 49 เหรียญทั้งหมด 10,000 หุ้น <laughs> เดี๋ยวผมขอหักเงินในบัญชีของคุณ 500,000 เหรียญเลยนะโจ 490,000 เหรียญสำหรับหุ้น KO และอีก 10,000 เหรียญเป็นค่าบริการ ขอบคุณมากเบอร์นี่ โอ้ผมนึกว่าจะต้องจ่ายมากกว่า 500,000 เหรียญซะอีกนะเนี่ย <laughs> โชคดีจริงๆเลย พร้อมรับใช้คุณเสมออยู่แล้วโจ โอกาสหน้าคิดถึงเราด้วยล่ะ โอ้แน่นอนอยู่แล้วเบอร์นี่ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ เงิน 10,000 เหรียญนั่นแหละ คือรายได้ค่าธรรมเนียมที่โบรกเกอร์จะได้กลับมาเป็นค่าบริการในการค้าหุ้น ลองคิดดูสิ ว่าถ้าคำสั่งซื้อมากกว่านี้ หลายๆล้านเหรียญในแต่ละวัน และมีออเดอร์มาจากหลายๆคน คุณจะได้เงินมากขนาดไหน แม้จะเป็นงานที่ดูเรียบง่าย แต่การแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ก็นับว่าสูงมากเช่นกัน เพราะลูกค้าที่กระเป๋าตังค์ใหญ่จริงๆ ก็ย่อมเลือกใช้บริการกับโบรกเกอร์ที่มีชื่อเสียงมานาน ประสบการณ์และความเก่าแก่ ย่อมสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้อยู่แล้ว โบรกเกอร์เล็กๆ ก็อาจจะไม่ใช่ทางที่คนส่วนใหญ่เลือกนัก ดังนั้นเกมที่เมดอฟเลือกใช้เพื่อแข่งขันในตลาดนี้ คือการเข้าไปให้บริการทำคำสั่งซื้อขายให้กับนักลงทุนรายย่อย ที่ต้องการเทรดหุ้น penny stock หรือหุ้นเศษสตางค์แทน หุ้นพวกนี้จะซื้อขายในราคาที่ถูกกว่า 1 เหรียญต่อหุ้น และเวลาซื้อขายก็ได้จำนวนหุ้นที่สูงมาก แต่ก็มีปัญหาในการจับคู่คำสั่งซื้อขายเช่นกัน เพราะหุ้นพวกนี้ก็นับเป็นหุ้นที่โนเนม ส่วนใหญ่คนไม่รู้จัก ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการของนักลงทุน สภาพคล่องในตลาดก็เลยมีไม่มากนัก แน่นอนว่าพอหุ้นเหล่านี้เป็นของหายากในแง่ของปริมาณ หากโบรกเกอร์ไหนสามารถหาออเดอร์กับหุ้นเหล่านี้ได้ ค่าตอบแทนก็จะมากขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะเหนื่อยไปกับการซื้อขายหุ้นขนาดใหญ่ที่มีการแข่งขันสูง สู้หาลูกค้าที่พร้อมจ่ายค่าบริการสูงๆไม่ดีกว่าเหรอ เหนื่อยเหมือนกัน แต่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า นี่คือวิธีที่เมดอฟเลือก เพราะโบรกเกอร์รายใหญ่เองก็ไม่ได้สนใจเจ้าพวก penny stock หรือหุ้นเศษสตางค์ที่เป็นงานยากพวกนี้อยู่แล้วด้วย นอกจากวิธีนี้แล้วเมดอฟก็คิดไอเดียอย่างหนึ่งได้ เขาเกิดความคิดว่ามันจะดีกว่าไหมหากเราสามารถซื้อขายหุ้นผ่านคอมพิวเตอร์ได้ในอนาคต แทนการต้องกรอกหุ้นและทำธุรกรรมซื้อขายโดยใช้กระดาษแบบนี้ มันก็ควรจะมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้คำสั่งซื้อขายนั้นปรากฏอยู่ให้เห็นทั่วกันบ้างสิ เมื่อคุณถามคำถามได้อย่างถูกต้องแล้วคำตอบที่ดีจึงตามมา เพราะแนวคิดนี้เป็นที่มาของการพัฒนาระบบคำสั่งซื้อขายในตลาดหุ้น โดยเมดอฟเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ริเริ่มผลักดันแนวคิดการซื้อขายหุ้นออนไลน์ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญแก่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ในทุกวันนี้ทำให้เมดอฟเริ่มมีชื่อเสียงและได้รู้จักกับคนในแวดวงการเงินมากยิ่งขึ้น ด้วยผลงานและชื่อเสียงที่เมดอฟสร้างขึ้นมาได้ในครั้งนี้ทำให้เขาถูกเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการของบริษัท NASDAQ ถึง 3 สมัยและได้ดำรงตำแหน่งกรรมการสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ รวมถึงได้เป็นที่ปรึกษาให้กับทางกลต.ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย นับเป็นเกียรติอย่างสูงของเมดอฟ แต่ใครจะไปเชื่อล่ะว่า ภายใต้หน้ากากของชายผู้วางรากฐานนวัตกรรมการซื้อขายออนไลน์ในตลาดหุ้นและระบบการเงินในยุคสมัยใหม่ ผู้ทรงคุณวุฒิของโลกการเงิน ได้แอบกระทำสิ่งหนึ่งที่สร้างตราบาปให้แก่ชีวิตของเขาและได้สร้างบาดแผลทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการฉ้อโกงเอาไว้ ถึงแม้ว่าเมดอฟจะร่ำรวยเงินทองจากตำแหน่งที่เขานั่งอยู่ รวมถึงธุรกิจโบรกเกอร์หุ้นเล็กๆที่เขาปั้นขึ้นมาจนมีชื่อเสียงและยังติดอันดับโบรกเกอร์ที่สร้างสภาพคล่องในการซื้อขายมากที่สุดเป็นอันดับ 6 ของ S&P 500 แต่ความทะเยอทะยานของเมดอฟไปไกลมากกว่านั้น ความยิ่งใหญ่ บารมีและการเป็นที่ยอมรับในระดับสากลยังไม่สามารถเติมเต็มความต้องการในชีวิตของเมดอฟได้ เขาดำเนินการเปิดแผนกลงทุนขึ้นแบบลับๆที่ชั้น 17 ในสำนักงานของเขา โดยการจัดตั้งกองทุน Hedge Fund หรือกองทุนที่มีกลยุทธ์ในการบริหารความเสี่ยงทั้งขาขึ้นและขาลง เมดอฟใช้ชื่อเสียงของเขาชักชวนนักลงทุน ผู้มีอิทธิพล ดารานักแสดงผู้กำกับภาพยนตร์รวมถึงองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรเช่น กองทุนมหาวิทยาลัย สมาคมชาวยิวผู้มีจิตศรัทธา ให้มาลงทุนในกองทุนลับที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อมอบบริการช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ โดยให้สัญญาว่าจะทำกองทุนที่การันตีผลตอบแทนสม่ำเสมอ เมดอฟอ้างกับบรรดานักลงทุนว่าเขาสามารถการันตีผลตอบแทนระดับที่สม่ำเสมอได้ ผ่านการใช้กลยุทธ์ Split Strike Conversion หรือการลงทุนที่ซื้อหุ้นพร้อมกับการใช้เครื่องมือการเงินอย่างออปชั่นเพื่อบริหารกำไรและป้องกันความเสี่ยงควบคู่กัน เขาบอกว่ากลยุทธ์ที่ใช้นี้มีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอมากๆโดยสามารถทำกำไรได้ราวๆ 1% ต่อเดือนหรือ 12% ต่อปี ชื่อเสียงในด้านดีที่เมดอฟมีอยู่ช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนหมู่มากและพร้อมลงทุนด้วยความเต็มใจ ยอมฝากเงินจำนวนมากให้เขาช่วยดูแล แต่หากนักลงทุนรายใดต้องการจะถอนเงินออกเมดอฟก็จะพูดกับนักลงทุนเหล่านั้นด้วยตัวเอง เอ้ยโจ ถ้าคุณถอนเงินออกไปแล้วคุณจะไม่มีโอกาสกลับเข้ามาร่วมลงทุนในกองทุนนี้อีกนะแล้วคุณจะพลาดโอกาสลงทุนกับบุคคลผู้อยู่บนจุดสูงสุดในตลาดไปอีกตลอดกาล อาจกล่าวไม่ผิดนักว่า นักลงทุนเกือบทุกคนพร้อมที่จะเชื่อเมดอฟกันอยู่แล้ว เพราะเขาถือเป็นผู้ใหญ่ในวงการลงทุนที่มีความน่าเชื่อถือ ชายผู้นี้ที่พร้อมเข้าถึงข้อมูลต่างๆที่เหนือกว่าตลาดได้อยู่แล้ว พร้อมด้วยเครื่องมือที่หลากหลายจากการเป็นโบรกเกอร์และการเป็น market maker ที่ใหญ่อันดับ 6 ของสหรัฐ ซึ่งทำให้นักลงทุนที่มีเม็ดเงินใหญ่ที่สุดของเมดอฟ กล้าใส่เงินมูลค่าสูงถึง 7,500 ล้านเหรียญเข้ากองทุนของเมดอฟซึ่งคิดเป็นเงินไทยราวๆ 262,500 ล้านบาท ด้วยกลยุทธ์ที่เขาโฆษณาว่าสามารถทำกำไรได้ราวๆ 1% ต่อเดือนอย่างสม่ำเสมอ มันดูไม่เวอร์จนเกินจริง เพราะในสถานการณ์ปกติ นักลงทุนที่มีความสามารถหลายคนก็สามารถทำได้ไม่ยากนัก แต่ต้องไม่ลืมกฎแห่งธรรมชาติของการลงทุนที่อีกด้านหนึ่งของผลตอบแทนมีความเสี่ยงเฝ้ารอคุณอยู่เสมอ ยิ่งถ้าคุณเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ มีมูลค่าเงินลงทุนมากกว่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐแล้วสภาพคล่องในการดำเนินการซื้อขายหุ้นหรือใช้ตราสารอนุพันธ์ของคุณ อาจจะทำไม่ได้ในทางปฏิบัติเพราะสินค้าการเงินในตลาดไม่ได้มีปริมาณมากเพียงพอต่อความต้องการของกองทุนขนาดนี้ ใช่แล้ว ในช่วงเวลานี้เองก็มีคนคนหนึ่งสังเกตเห็นความผิดปกติเข้าจนได้ แฮร์รี่ มาโคโปลอสคือหนึ่งในผู้ที่สังเกตเห็นความผิดปกติในกองทุนของเมดอฟ เขาได้ข้อสงสัยนี้มาจากตอนที่เจ้านายของเขาได้ไปขายผลิตภัณฑ์การลงทุนให้กับกองทุนเจ้าหนึ่งนายของเขาทราบมาว่ากองทุนที่เขาต้องการขายงานให้นั้นมีเงินจำนวนหนึ่งอยู่ในกองทุนของเมดอฟแล้ว ซึ่งผลตอบแทนย้อนหลังของกองทุนเมดอฟนั้นให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอมากๆและไม่เคยมีผลขาดทุนเลย เจ้านายจึงให้แฮร์รี่รันโมเดลทางคณิตศาสตร์เพื่อแกะกลยุทธ์ที่เมดอฟทำได้นั้นออกมาดูว่าเราสามารถทำแบบเขาได้หรือไม่ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนของตัวบริษัทเองเพื่อหวังจะแข่งกับเมดอฟในอนาคต แฮร์รี่ได้ลองทำทุกวิถีทางในการพิสูจน์กลยุทธ์ของเมดอฟแล้วก็พบว่ากลยุทธ์การการันตีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอที่เมดอฟทำนั้นทำได้ยากมากๆในสภาวะตลาดหุ้นที่มีความผันผวนหรือพูดกันตามตรง ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ เดือนพฤษภาคมปี 2000 แฮร์รี่ส่งเอกสารรายงานแก่กลต.ของสหรัฐ ให้มีการสอบสวนกองทุนและแนะนำให้ทางกลต.สหรัฐ ปิดกองทุนลวงโลกนี้ ในช่วงแรกกลต.สหรัฐเองก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก ซึ่งส่วนหนึ่งกลต.สหรัฐอาจมองว่าข้อมูลที่ส่งมายังมีน้ำหนักน้อยเกินไป แต่ยิ่งแฮร์รี่ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนมากขึ้นเท่าไหร่ แฮร์รี่ก็ยิ่งพบกับเบาะแสที่น่าสงสัยมากขึ้นเท่านั้น ในปีต่อมาปี 2001 แฮร์รี่ก็เลยรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมส่งให้แก่กลต.สหรัฐอีกครั้ง และจากข้อมูลที่มากขึ้นในครั้งนี้ กลต.เริ่มให้ความสนใจแล้ว ทว่าการสืบสวนไม่ได้ราบรื่นเพราะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงขึ้นในปี 2001 วันที่ 11 กันยายน ใช่แล้ว นายวันวัน เกิดเหตุวินาศกรรมเครื่องบินถล่มตึก World Trade Center ขึ้นมาพอดี เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความวิตกต่อเสถียรภาพของสหรัฐอเมริกา และส่งผลเสียหายกับตลาดหุ้นของสหรัฐโดยตรง ดัชนี S&P 500 ร่วงลงมามากกว่า 14% ในสัปดาห์แรกที่เกิดเหตุการณ์นี้ ตลาดเกิดความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลกระทบต่อเหตุการณ์นี้ทำให้เรื่องราวการเปิดโปงของแฮร์รี่ต้องเป็นอันเลื่อนออกไป เพราะตอนนี้ความสำคัญของมาตุภูมิสหรัฐไม่ใช่เรื่องของตลาดหุ้นหากเป็นความมั่นคงแห่งชาติมหาอำนาจของโลกแทน แต่เมื่อสถานการณ์เลวร้ายนี้ผ่านไปได้ ตลาดก็ได้ฟื้นตัวจากจุดต่ำสุด และช่วงเวลานี้เอง กองทุนเมดอฟก็กลับมามีเงินไหลเข้ากองทุนอีกครั้ง แม้เวลาจะผ่านไปนานระยะหนึ่งแล้วก็ตาม แต่แฮร์รี่มาโคโปลอสก็ยังไม่ย่อท้อ เขาส่งเอกสารถึงกลต.สหรัฐอย่างต่อเนื่อง และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ก็มีข่าวในแง่ลบของกองทุนเมดอฟหลุดออกไปในนิตยสารการเงินรายปัก เนื้อหาภายในโฟกัสไปที่ผลตอบแทนที่ไม่ธรรมดา และการประเมินขนาดกองทุนของเมดอฟที่มีขนาดใหญ่มาก แต่ดูเหมือนจะไม่ได้แจ้งกลต.สหรัฐอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา เรื่องราวที่ถูกตีแผ่ในที่แจ้งชิ้นนี้ทำให้กลต.สหรัฐเริ่มทำการตรวจสอบเมดอฟอย่างจริงจังในปี 2005 แต่ผู้ตรวจการ2คนของกลต.สหรัฐ ยังเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ซึ่งอ่อนประสบการณ์ และเมดอฟ เป็นคนออกหน้ารับแขกและดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี โดยมีจังหวะหนึ่งที่ผู้ตรวจการสาวกล่าวถึงการตรวจสอบกองทุน เมดอฟก็ตอบอย่างตรงไปตรงมา ว่าเรื่องนี้เขาได้พูดคุยกับหัวหน้าของพวกเธอเรียบร้อยแล้ว ท้ายที่สุดการตรวจสอบนี้ก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร และเป็นอีกครั้งที่เมดอฟรอดจากการสอบสวนไปได้ การสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2005 เพราะเกิดเหตุการณ์ Ponzi Scheme หรือแชร์ลูกโซ่ขึ้นกับ hedge fund กองอื่นในสหรัฐ เหตุการณ์นี้ทำให้นักลงทุนจำนวนหนึ่งเริ่มถอนเงินลงทุนออกไปจากกองทุนของเมดอฟ ขณะเดียวกัน เวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่บริษัทโบรกเกอร์ของเมดอฟประสบปัญหาขาดทุนจากแผนก Market Maker เพราะการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่สูงมากขึ้น สถานะการเงินของแผนกนี้เริ่มขาดทุนติดตัวแดงมากขึ้น เมดอฟจึงต้องแอบถอนเงินจากกองทุน hedge fund ที่ดูดเงินนักลงทุนมา แล้วเติมเข้าไปในแผนกหลัก เพื่อต่อลมหายใจไปได้อีกระยะหนึ่ง ในจังหวะที่ทุกอย่างดูสิ้นหวังนี้เอง ก็ได้มีนักลงทุนคนหนึ่ง กอบเงินหลายพันล้านมาฝากกับเมดอฟ นักลงทุนท่านนี้เป็นเจ้าของธนาคารที่มีชื่อว่าเมดิซี ธนาคารที่มีจุดเด่นด้านการบริหารกองทุนรวม ที่มีเครือข่ายธนาคารกระจายไปทั่วยุโรป จะดีแค่ไหน หากเธอได้ให้เงินบริหารกับยอดผู้จัดการกองทุนลับที่ทำผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอ เงินก้อนนี้ทำให้กองทุนเมดอฟรอดพ้นจากหายนะได้อีกครั้งหนึ่ง และเหมือนโชคที่เข้าข้างเมดอฟจะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ภายในเวลาไม่นาน ธนาคารแห่งนี้ได้ถูกซื้อไปโดยออสเตรียแบงก์ และหลังจากนั้นออสเตรียแบงก์ก็ถูกซื้อกิจการโดยยูนิเครดิต เครือธนาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งประเทศอิตาลี ทำให้เงินลงทุนของลูกค้าในธนาคารยูนิเครดิตสามารถไหลเข้าไปสู่กองทุนของเมดอฟได้มากขึ้น ช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง แฮร์รี่มาโคโปลอสยังไม่ยอมแพ้ และก็ยังคงส่งข้อมูลที่เขามีให้กับทางกลต.สหรัฐต่อไป โดยในฉบับล่าสุด เขาได้ส่งข้อมูลพร้อมกับไฮไลท์ Red Flag ข้อมูลทั้งหมด 29 จุด ที่สนับสนุนว่าแท้จริงแล้วเมดอฟไม่สามารถทำผลตอบแทนตามที่เขาได้อวดอ้างได้เลย ปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ไม่สอดคล้องและสามารถตรวจสอบได้ทันทีเลยคือ ปริมาณของออปชั่นนั่นเอง ปริมาณออปชันที่เมดอฟจำเป็นต้องเทรดเมื่อเทียบกับขนาดของกองทุนของเขา กับปริมาณออปชันที่มีอยู่ในตลาดนั้นไม่สอดคล้องกัน การที่จะเทรดให้ได้ในปริมาณที่ควรจะเป็น เมดอฟต้องมีคู่สัญญาที่ใหญ่มากๆ และกลต.สหรัฐสามารถที่จะใช้อำนาจนี้สอบสวนสำนักหักบัญชีที่เมดอฟใช้บริการได้ สถานที่นี้คือแหล่งข้อมูลที่บันทึกการซื้อขายและการส่งมอบหลักทรัพย์ไว้ทั้งหมด ถ้าธุรกรรมทั้งหมดที่ทำมันมีอยู่จริง เมดอฟก็ไม่ต้องกลัวอะไร และกลต.สหรัฐเริ่มให้ความสนใจในข้อมูลที่มีน้ำหนักนี้ และเริ่มตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบในปี 2006 โดยเริ่มจากบรรดาลูกค้าทั้งหมดของเมดอฟเท่าที่จะหาได้ เมดอฟรู้เรื่องนี้แทบจะในทันที เบอร์นี เมดอฟ ชายคนนี้อยู่ในตลาดมามากกว่า 45 ปีแล้ว เขาเป็นเจ้าของโบรกเกอร์ชื่อดัง และแน่นอนว่าเขาทำทุกอย่างถูกต้องภายใต้ชื่อเสียงและบริษัทที่สั่งสมมา เมดอฟกล่าวแบบนี้กับลูกค้าทุกคน โดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ของเขา แม้จะได้คำตอบที่ไร้ประโยชน์จากลูกค้า แต่นั่นก็ไม่ทำให้กลต.สหรัฐก้าวถอยจากการสืบสวน เมดอฟจึงใช้หนทางสุดท้ายคือ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน เขาโทรตรงไปที่หน่วยงานกลต.และด้วยเส้นสายของเขาทำให้ได้เข้าพบกับผู้ตรวจการโดยตรง ผู้ตรวจการของกลต.ต้องการทราบถึงเลขที่บัญชีซึ่งอยู่กับสำนักหักบัญชีที่เมดอฟได้ใช้บริการ รวมถึงให้ข้อมูลอื่นๆตามที่กลต.สหรัฐร้องขอ เมดอฟก็ให้ไปอย่างไม่ลังเล แต่ตลกร้าย คือเมื่อได้เลขบัญชีไปแล้ว กลต.สหรัฐกลับไม่ไปตรวจสอบบัญชีตามที่ว่าเลย ซึ่งหากกลต.สหรัฐได้ตรวจสอบและพบว่าไม่มีบัญชีอยู่จริงตั้งแต่ตอนนั้น กลโกงของเมดอฟคงจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว สุดท้ายแล้วในปี 2006 กลต.สหรัฐแจ้งให้เมดอฟจดทะเบียนที่ปรึกษาการลงทุนและทำกองทุนอย่างตรงไปตรงมา แต่เมดอฟกลับใช้จุดนี้ในการโปรโมทกองทุนของเขากับนักลงทุนต่อไป ว่ากองทุนของเขานั้นถูกกลต.สอบสวนแล้ว แต่ไม่พบเหตุให้เป็นที่ต้องสงสัย และเม็ดเงินก็ได้ไหลเข้าสู่กองทุนของเขาอีกระลอก จนกระทั่งวันที่เศรษฐกิจของสหรัฐต้องพังทลายลงก็มาถึงในปี 2008 เมื่อหนี้ซับไพรม์เริ่มทยอยลุกลามกลายเป็นหายนะ เรื่องราวของเมดอฟกลับต้องจบลงเมื่อเกิดวิกฤตซับไพรม์วิกฤตที่ส่งผลเสียหายต่อตลาดหุ้นมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติการณ์เพราะเป็นช่วงเวลาที่บรรดาลูกค้าของเมดอฟต้องการถอนเงินต้นคืน แม้จะไม่ได้กลับมาลงทุนได้อีกครั้ง พวกเขาก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เมื่อจำนวนเงินที่บรรดาลูกค้าทยอยมาถอนออกมีปริมาณมหาศาล เมดอฟ ปู่โสมผู้อาวุโสแห่งตลาดหุ้น ก็ไม่สามารถปิดบังความจริงได้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่เขาทำมาตลอดกับกองทุนที่สามารถจ่ายผลตอบแทนสม่ำเสมอหลายสิบปี นั่นคือกลวิธีแบบแชร์ลูกโซ่ หรือ Ponzi Scheme เงินที่ไหลเข้ามาใหม่ก็ไหลออกไปทันทีเพื่อจ่ายผลตอบแทนให้กับคนก่อนหน้า เมดอฟถูกจับกุมที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในนิวยอร์กเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2008 และเขาให้การสารภาพและยอมรับผิดทุกกรณี ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาทำทุกวิถีทางที่จะป้องกันการถูกเปิดโปงนี้ เขาถูกศาลชั้นต้นแห่งนครนิวยอร์กสั่งจำคุกเป็นเวลารวมทั้งสิ้น 150 ปี ซึ่งเป็นโทษจำคุกที่มากที่สุดเท่าที่กฎหมายสหรัฐอนุญาตให้ลงโทษได้ สำนักงานกลต.สหรัฐได้มีการประเมินมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้ และพบว่าความเสียหายนั้นสูงถึง 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยคือ 1,750,000 ล้านบาทไทย หลังจากเหตุการณ์นี้ถูกเปิดโปง ทรัพย์สินทั้งหมดของเมดอฟถูกขายทอดสู่ตลาดเพื่อนำเงินคืนแก่นักลงทุนผู้เสียหายทั้งหมด ภรรยาของเมดอฟต้องไปอาศัยอยู่กับญาติของเธอ ด้านลูกชายทั้งสองคนของเมดอฟ ปัจจุบันเสียชีวิตแล้วทั้งคู่ มาร์คเมดอฟได้ทำอัตวินิบาตกรรมก่อนที่เมดอฟจะถูกคุมขัง และแอนดริวเมดอฟเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็ง กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงได้รับผลกระทบจากการลงทุนในกองทุนลับของเมดอฟ มีตั้งแต่สตีเฟน สปีลเบิร์ก ผู้กำกับชั้นนำของโลก เอลลี่ วิเซล นักเขียนรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ สถาบันการเงินชั้นนำอย่าง JP Morgan Chase มหาวิทยาลัยเยชิวา มหาวิทยาลัยสำหรับชาวยิวออร์โธดอกซ์ที่ไม่แสวงหากำไร และผู้เสียหายอีกจำนวนมากที่เราไม่สามารถกล่าวได้จนหมด หลังจากนั้นไม่นาน กลต.สหรัฐก็ได้ลงข้อมูลรายละเอียดของคดีความของเมดอฟ พร้อมแฟ้มหลักฐานเป็นอนุสรณ์ถึงความผิดพลาดที่ทางกลต.สหรัฐได้เคยพลาดพลั้งปล่อยผ่านเมดอฟไปอีกด้วย โดยใช้ชื่อหัวข้อรายงานว่า การสืบสวนความล้มเหลวของกลต.ในการเปิดเผยแชร์ลูกโซ่ของเบอร์นาร์ดเมดอฟ ความเสียหายที่เมดอฟได้ทำนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าการลงทุนในเรื่องใดๆล้วนมีความเสี่ยงอยู่เสมอ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จและได้รับความน่าเชื่อถือเองก็สามารถเป็นคนโกหกได้ รวมถึงกระบวนการตรวจสอบที่บางทีอาจจะละหลวมจากทางภาครัฐ โดยทางกลต.สหรัฐก็ออกมายอมรับความผิดพลาดตามตรง และพร้อมรับบทเรียนมาใช้พัฒนาในการทำงานต่อไป สำหรับเรื่องราวของเบอร์นาร์ดเมดอฟในวันนี้ เรามีจุดที่น่าสนใจ 3 เรื่องที่อยากมาสรุปประเด็นให้ไปคิดกันต่อ 1. ไม่มีใครรู้อนาคตที่แน่ชัดได้ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ เพียงเพราะเขาเก่งหรือดูดีมีความสามารถ เราอาจถูกชักจูงได้ผ่าน Storytelling อำนาจ บารมี หรือภาพลักษณ์ที่ถูกประดับโดยสื่อหรือคำบอกเล่า แต่เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำเงินของเรา เงินของเราเราต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองเสมอ 2. ตรวจสอบความเป็นไปได้ในการลงทุนอยู่เสมอ ทุกการลงทุนมีโอกาสและความเสี่ยงที่อยู่เคียงคู่กันเสมอ เราต้องหาที่มาที่ไปของผลตอบแทนจากการลงทุนให้ได้ ว่าจะมาอย่างไร เชื่อถือได้ไหม เพราะถ้าไม่ตรวจสอบให้ดี ก็เหมือนเราโดนหลอกด้วยตัวเลขผลตอบแทนสูงๆเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันก็ต้องรู้ด้วยว่า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่เสมอ และมันตรวจสอบให้ดีว่าความเสี่ยงเหล่านั้นมีเรื่องอะไรบ้าง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หลงเชื่อว่าการลงทุนนั้นปราศจากความเสี่ยง เมื่อนั้นแหละคือจุดที่มีความเสี่ยงสูงสุดเลย 3. ขอให้คุณเป็นคนแบบคุณแฮร์รี่ มาโคโปลอส นั่นคือการเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนว่าสิ่งนั้นทำได้จริงหรือไม่ เพราะการมาในรูปแบบแชร์ลูกโซ่นั้น มักจะให้ข้อมูลนักลงทุนเพียงผิวเผิน หรือมีการลงรายละเอียดที่อาจจะดูทำได้จริงในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติอาจต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อน ใช้เวลาติดตาม ใช้แรงกายหนักมากๆ จนแทบเป็นไปไม่ได้เลย เช่น กลยุทธ์ออปชั่นของเมดอฟที่แม้จะทำได้ในเชิงทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติแล้ว เขาไม่สามารถหาคู่สัญญาได้มากขนาดนั้นได้เลย และแม้จะไม่เก่งเท่ามาโคโปรอส แต่คุณเองก็สามารถใช้เวลาตรวจสอบการลงทุนได้ด้วยตัวเอง เสียเวลาสักเล็กน้อย ดีกว่าที่จะสูญเสียเงินไปกับการหลอกลวง ซึ่งทั้งหมดนี้เราเองสามารถป้องกันตัวเองก่อนการลงทุนได้ เพื่อให้เราไม่ต้องถูกหลอกและสูญเสียเงินเก็บจากน้ำพักน้ำแรงที่เราหาเงินมา ด้วยแอปพลิเคชัน SEC Check First ของทางกลต.หรือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ที่ทำให้เราสามารถค้นหารายชื่อผู้ประกอบธุรกิจ และผู้แนะนำการลงทุนที่ได้รับอนุญาตได้ในแอปเดียว เพียงแค่ใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ บุคคล หรือบริษัทที่คุณเห็นผ่านตาแล้วรู้สึกน่าลงทุนในช่องค้นหา ระบบของ SEC Check First ก็จะขึ้นรายละเอียดให้ ว่าคนคนนั้นหรือบริษัทนั้นมีใบอนุญาตและเห็นชอบจากหน่วยงานกลต.แล้วหรือไม่ ติด Investor Alert หรือไม่ และหากคุณพบโฆษณาการลงทุนที่น่าสงสัย คุณก็สามารถติดต่อศูนย์รับเรื่องร้องเรียน และแจ้งเบาะแสที่เบอร์ 1207 กด 22 ได้เช่นกัน อย่าลืมเช็คก่อนลงทุนเสมอที่ SEC Check First หวังว่าคุณจะชื่นชอบ Storytelling Podcast คนลวงโลภของทาง Salmon Podcast ด้วยความสนับสนุนจากกลต.นะครับ เรามาแบบ Limited Series จำนวน 5 ตอน เดี๋ยวตอนต่อๆไป เราจะพาไปติดตามกลโกงการหลอกลวงทางการเงินเรื่องอื่นๆอีก กดติดตาม Subscribe กันไว้ได้ เพียงกดค้นหาชื่อคนลวงโลภ Podcast ได้ในช่องทางที่คุณฟัง Podcast อยู่เป็นประจำเลยครับ